กูรูหลาย ๆ ท่านนะคะ บอกว่าในร่างกายมนุษย์เราทุกคนมีเซลล์มะเร็งซ่อนอยู่ค่ะ เพียงแต่เมื่อไหร่นะคะที่ภูมิของเราตก หรือว่ามีสารกระตุ้นหรือสารก่อมะเร็งเข้าร่างกายเรามากเกินไปเนี่ยเซลล์ปกติก็สามารถกลายพันธุ์ไปเป็นเซลล์ผู้ร้ายหรือว่าเนื้อร้ายได้นั่นเองนะคะ แต่วันนี้นะคะ Health Designer อาจารย์ณัฐวัฒน์เอกธีรเศรษฐ์เนี่ยได้ทำการศึกษานะคะ และค้นพบว่าเมื่อเซลล์ดีกลายไปเป็นเซลล์ร้ายได้ เซลล์ผู้ร้ายก็สามารถกลับแปลงสภาพกลายเป็นเซลล์ดีได้เหมือนปกติเช่นกัน แต่ขั้นตอนและวิธีการจะเป็นยังไงไปคุยกับอาจารย์กันเลยค่ะ และตอนนี้สอนอยู่กับอาจารย์ณัฐวัฒน์สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยอาจารย์เป็น Health Designer คือช่วยออกแบบสุขภาพ ซึ่งต้องถามอาจารย์เลยว่าทำไมคนไทยยุคนี้เนี่ยป่วยเป็นมะเร็งกันสูงกว่าสมัยก่อนเยอะเลย
โอ้เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าเดี๋ยวนี้ pollution มันเยอะ อาหารการกินก็ดัดแปลงเยอะ ใช้เคมีใช้ส่วนผสมที่ปรุงแต่งเยอะ เรื่องของการเปิดก่อมะเร็งเนี่ยจากอาหารเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่มันจะมาจากเรื่องของ สามกลุ่มด้วยกัน
ค่ะ
ก็คือกลุ่มเนื้อสัตว์ แป้งขัดขาว แล้วก็น้ำตาล
อ๋อ
นั่นไงคือส่วนที่มันทำให้ร่างเราเนี่ยมี toxin เยอะครับ
นั่นคือเรื่องอาหารอะไรก่อให้เกิดมะเร็งอีกคะ
ครับ อารมณ์ฮะ อารมณ์ที่ เบี่ยงเบนไปทางลบ เช่นเรื่องของความกังวลความเครียด
ค่ะ
มันก็จะทำให้เกิดต่อมหมวกไตก็จะสร้างฮอร์โมนขึ้นมาตัวหนึ่งชื่อว่าอะดรีนาลีนสมัยนี้คนเราเวลามันเครียดทิ้งแล้วเราเครียดนิ่งๆ
ค่ะ
เครียดหน้าจอคอมพิวเตอร์มั่ง นั่งเครียดคนเดียวมั่งก็เกิดผลว่าฮอร์โมนพวกนี้มันมากมากขึ้นมากขึ้นแต่ใช้ไม่หมด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พอใช้หมดปุ๊บมันก็เกิดค้างอยู่ในเส้นเลือดเรา
ค่ะ
พอค้างมากขึ้นมากขึ้นนั่นคือสารก่อมะเร็งสารก่อมะเร็งเพราะตัวมันเองคือกรด
ก่อมะเร็งอีก ซึ่งมะเร็งชอบความเป็นกรดนะคะ
ใช่ ดังนั้นอาหารการกินที่เป็นพวกเนื้อแป้งน้ำตาล
ค่ะ
เนื้อกรดเหมือนกัน
สร้างความเป็นกรดหมดเลย
สร้างเป็นกรดให้ร่างกายใช่แล้วก็เรื่องของอารมณ์ที่มันมีความเครียด
ค่ะ
ก็สร้างความเป็นกรดเช่นเดียวกันครับ
นี่นะคะทำให้เซลล์ปกติของเราพร้อมกลายร่างเป็นเซลล์มะเร็งแต่มีข่าวดีคุณผู้ชมคะถ้าเซลล์เราดื้อไม่เชื่อฟังพ่อแม่กลับกลายไปเป็นเด็กซนเด็กดื้อเป็นผู้ร้าย
ครับ
อาจารย์บอกว่าเซลล์ผู้ร้ายสามารถกลับตัวมาเป็นเซลล์ดีได้เช่นกัน
ครับอันนั้นมันเป็นกลไกของธรรมชาติ
เหรอคะ
ทั่วไป ก็คือเซลล์มะเร็งเกิดจากเซลล์ที่ดีๆเนี่ย
ค่ะ
เวลาที่ร่างกายเราเปลี่ยนสภาพจากความเป็นด่าง
ค่ะ
คนแข็งแรงคือเป็นด่าง
ค่ะ
พอร่างกายเราเกิดเปลี่ยนแปลงความเป็นกรดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยไอ้เซลล์ต่างๆในร่างกายเราเนี่ยมันก็ต้องปรับตัวตาม
ค่ะ
เพราะมันเคยอยู่ในความเป็นด่างไง
อ๋อ
ทีนี้พออยู่ความเป็นด่างไม่ได้ปุ๊บต้องมาอยู่ความเป็นกรดปุ๊บตัวเองก็ปรับตัว
ค่ะ ค่ะ
พอเมื่อปรับตัวปุ๊บเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์จะเกิดการกลายพันธุ์ที่ DNA กลายเป็นเซลล์ที่ไม่ปกติก็คือเซลล์มะเร็ง
อ๋อ แต่คราวนี้พอเซลล์มะเร็งเนี่ยกำเนิดขึ้นมาในร่างปั๊บเขาจะแพร่ขยายเจริญเติบโตเร็วกว่าเซลล์ปกติ
ครับ ใช่
แต่ในฐานะที่อาจารย์เป็น Health Designer นะคะเราจะมีวิธีออกแบบสุขภาพยังไงให้เซลล์ผู้ร้ายกลับตัวกลับใจเป็นเซลล์คนดีเหมือนเดิมได้ไหมคะ
ก็มี3ขั้นตอนด้วยกัน
ค่ะ
นะครับก็คือว่าเป็นกระบวนการย้อนกลับนั่นเอง ถ้าเผื่อเรากินอาหารผิดเช่นกินอาหารที่มีความเป็นกรดสูง
ค่ะ
กินเนื้อสัตว์กินแป้งขัดขาวกินน้ำตาลเยอะ ก็งดซะ
ค่ะ
หันมากินพืชแทน
อย่างเช่น
กินพืชกินธัญพืชกินผักผลไม้
พวกนี้เป็นกลุ่มด่างหมดเลยเหรอคะ
พวกนี้เป็นกลุ่มด่างหมดเลยใช่ แล้วก็สามารถดีไซน์อาหารขึ้นมาให้เขากินเป็นกลุ่มใหม่
ค่ะ ค่ะ
หยุดกินอาหารที่เป็นกรดซะ
ค่ะ
หันมากินอาหารที่มีความเป็นด่างซะ
ค่ะ
นั่นข้อที่หนึ่ง
นั่นเป็นการปรับเรื่องของการรับประทานนะคะมาเป็นด่างให้มากขึ้นต่อไปคือ
ครับ ครับ ต่อไปคืออารมณ์
ค่ะ
เรื่องของอารมณ์นี่เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าถ้าเผื่อเราฝึกผ่อนคลายฝึกให้เกิดความรู้สึกว่าเราไม่มีกังวลสบายกายและสบายใจด้วย
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยถ้าเผื่อเราฝึกให้เป็นประจำเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการสร้างสุขภาวะ
อ๋อ
ให้เกิดขึ้นกับคนเรา
เห็นอาจารย์บอกว่าอาหารกับอารมณ์เนี่ยนะคะมีผลในการก่อให้เกิดมะเร็งหรือว่าทำให้มะเร็งกลับกลายเป็นคนดี 50-50 เลย
50-50 ใช่
สำคัญขนาดนั้นเลย
ใช่ให้ความสำคัญกับอาหารเท่าไหร่ต้องให้ความสำคัญกับอารมณ์เท่านั้นครับ
ประเด็นที่3
ประเด็นที่3คือออกกำลังกาย
สำคัญยังไงคะกับเรื่องมะเร็ง
การออกกำลังกายสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายนี่จะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ฟื้นฟูสมรรถภาพของหลอดเลือด ให้หลอดเลือดเราเนี่ยมีความสามารถในการสร้างคอลลาเจน
อ๋อ
ขึ้นมาห่อหุ้มตัวมันเอง
อ๋อ ค่ะ
เมื่อหลอดเลือดแข็งแรงขึ้นการไหลเวียนเลือดดีขึ้น
ค่ะ
หัวใจต้องดีขึ้นแน่นอน
ค่ะ
การออกกำลังกายนี้เนี่ยต้องออกให้เหนื่อย ออกให้เหนื่อยถึงชีพจรเต้นประมาณสัก120ถึง130
อืม
ครั้งต่อนาที
ถึงจะได้ผล
ถึงจะ ทำให้เกิดการเพิ่มออกซิเจน
อ๋อนี่แหละหัวใจสำคัญ
จากการที่เราหายใจเร็วๆเนี่ยเข้าไปเนี่ย
เพราะมะเร็งไม่ชอบออกซิเจนอีกแล้วเอาละค่ะถ้าคุณผู้ชมปรับหลายคนที่กลัวมะเร็งฟังเรื่องราวที่อาจารย์ณัฐวัฒน์บอกในวันนี้คงหายกังวลกันได้นะคะเพราะว่าเซลล์ดื้อเซลล์ผู้ร้ายเหล่านั้นก็สามารถกลับตัวกลับใจมาเป็นเซลล์ดีปกติได้เหมือนเดิมค่ะเพียงแต่คุณผู้ชมต้องควบคุมให้ดีนะคะแต่อย่างที่อาจารย์บอกทั้งเรื่องอารมณ์อาหารและการออกกำลังกายใครฟังแล้วรู้สึกเหมือนจะง่ายแต่ไม่รู้ว่าในรายละเอียดจะทำยังไงอาจารย์ณัฐวัฒน์นะคะสามารถเปิดให้คุณผู้ชมเข้ามาปรึกษามาอบรมมาพูดคุยกันแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะซึ่งทำเป็นแบบเฉพาะบุคคลสามารถโทรปรึกษาอาจารย์ได้ที่
ถูกต้อง นั่นแหละ ขึ้น
081-341-0494 นะคะหรือคุณผู้ชมที่สนใจเข้าไปในเว็บไซต์สบายกายสบายใจ .com ได้ก่อนเลยค่ะสอนเชื่อเหลือเกินนะคะว่ามะเร็งไม่น่ากลัวอย่างที่คิดถ้าเราสามารถควบคุมและสามารถเอาชนะเขาได้ด้วยวิธีจากธรรมชาติได้อย่างถาวรค่ะ
สนับสนุนโดย ZEGRAIN Health Center โทร 0813410494